4 นิ้วกับ Google TalkBack 9.1
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมวันนี้ก็มาถึง 4 นิ้วกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้งานได้ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับโอ้โห4 นิ้วชี้กลางนางก้อยลงไปพร้อมๆกันหรือเนี่ยอาจจะเริ่มยากขึ้นแล้วอ่ะโอเคครับผมจะเปิดเมนู TalkBack ครับ1 นิ้วลงเลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนู TalkBack อ่านจากด้านบนอยู่ในรายการ
แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอเมนู
การตั้งค่า TalkBack
การตั้งค่า TalkBack นะครับแล้ว1 นิ้วแตะ2 ครั้งเข้าไป
การตั้งค่า TalkBack กลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วก็ 1 นิ้วปัดขวามาหา
การควบคุมส่วนหัวอยู่ในรายปรับแต่งท่าทางสัมผัส
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสกันครับ1 นิ้วแตะ2 ครั้งเข้าไปที่ปรับแต่งท่าทางสัมผัส
ปรับแต่งท่าทางสัมผัสกลับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วคราวนี้เราก็ปัดไปเรื่อยๆจนเจอ4 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ที่ตัวควบคุมอะไรเนี่ย
ตัวควบคุมส่วนหัว
ส่วนหัวอยู่แล้วผมก็1 นิ้วปัดลงไปหา
1 นิ้วส่วนใช้1 นิ้วเลื่อนกลับไปกลับมาใช้1นิ้วทำมุมส่วนหัว
4 นิ้ว 4 นิ้ว
2นิ้ว แสดง3นิ้วส่วน4 นิ้วส่วนหัว
เดี๋ยวนะ 4 นิ้วเจอแล้วเพื่อนๆต้องปัดขวามาเรื่อยๆนะครับจนเจอ4นิ้วแต่ผมมาอย่างรวดเร็วมาเจอ4นิ้วแล้วโอเคครับตัวแรกของ4นิ้วทำอะไรได้มั่งนะครับวันนี้ต้องขออภัยเสียงกล้องนะครับนั่งบันทึกอยู่ที่โต๊ะทำงานของผมเองนะครับโอเคครับ
ใช้4นิ้วแตะฝึกท่าทางสัมผัสใช้4นิ้วแตะ
ใช้4นิ้วแตะ1ครั้ง4นิ้วแตะปุ๊บแตะแล้วยกขึ้นเลยนะลงพร้อมกันนะครับชี้กลางนางก้อยเนี่ยปุ๊บลงไปก็ฝึกท่าทางสัมผัสได้โหมดนี้ก็คล้ายๆกับใครที่ใช้งาน Voice Over อยู่นะครับ ผมพาไปสอนฝึกหลายรอบแล้ว คล้ายๆกันแต่ทำได้ไม่เหมือนในนั้นทำได้ประมาณ 70-80% นะ โอเคครับต่อครับ
ใช้4นิ้วแตะ2ครั้งเปิดบทแนะนำ
ใช้4นิ้วแตะ2ครั้งเปิดบทแนะนำเดี๋ยวเราอธิบายไปก่อนนะว่าคืออะไร4นิ้วแตะ1ครั้งเนี่ยฝึกท่าทางสัมผัส4นิ้วแตะ2ครั้งเปิดบทแนะนำก็คือเหมือน help ช่วยเหลือครับว่าเอ๊ะถ้าจะใช้ตัวนู้นทำแบบนี้ใช้ตัวนี้ทำแบบนู้นสอนเราเป็น step by step ทีละ ลำดับชั้นลำดับขั้นไปนะครับต่อไปครับ
ใช้4นิ้วแตะ2ครั้งแล้วค้างไว้ผ่านไปยังท่าทางสัมผัสถัดไปแสดงรายการที่ 43 ถึง
ใช้ 4 นิ้วแตะ 2ครั้งแต่ครั้งที่2ค้างไว้ผ่านไปยังท่าทางสัมผัสถัดไปโอ้โห
53 จาก 53
เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันว่าใช้ยังไงนะครับผมก็ลองมากับท่าทางสัมผัสของระบบอย่างหนึ่งและทำให้ใช้ได้เลยโอเคครับต่อมาครับ
ใช้4นิ้วแตะ3ครั้งแตะเพื่อกำหนด
4นิ้วแตะ3ครั้งแตะเพื่อกำหนดเอ้ยอะไรคือแตะเพื่อกำหนดกำหนดอะไรเหรออ๋อคำว่าแตะเพื่อกำหนดคือยังไม่มีครับผม 4 นิ้วแตะ3ครั้งยังไม่มีเราเลือกเพิ่มเข้าไปได้ต่อครับ
ใช้สีนิ้วปัดขึ้นแตะเพื่อกำหนดใช้สีนิ้วปัดขึ้น
อ้าว 4นิ้วปัดขึ้นก็ยังไม่มี
ใช้สีนิ้วปัดลงแตะเพื่อกำหนดใช้สีนิ้วปัดลง
4นิ้วปัดลงก็ยังไม่มี
ใช้สีนิ้วปัดไปทางซ้ายแตะเพื่อกำหนดใช้สีนิ้วปัดไปทางซ้าย
4 นิ้วปัดไปทางซ้ายก็ยังไม่มี
ใช้สีนิ้วปัดไปทางขวาแตะเพื่อกำหนดใช้สีนิ้วปัดไปทางขวา
4 นิ้วปัดไปทางขวาก็ยังไม่มีครับผม
ท่าทางสัมผัสลายนิ้วมือส่วนหัว
อ๋อท่าทางสัมผัสลายนิ้วมือของผมขออนุญาตข้ามบทเรียนนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้งานกันไม่ค่อยได้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอัปเดตเป็น Android 11 แล้วทุกคนจะใช้ได้เหมือนเครื่องผมป่ะนะก็มี ปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาบนสแกนลายนิ้วมือนะครับสำหรับเครื่องที่มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังตัวเครื่องเนาะก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าผมขออนุญาตข้ามไปเคยสาธิตไปแล้วเนาะโอเคครับผมออกมาแล้วเท่ากับว่าเรายังมีใช้ได้อีก5ท่าทางเลย4นิ้วแตะ3ครั้ง4นิ้วปัดขึ้น4นิ้วปัดลง4นิ้วปัดซ้าย4นิ้วปัดขวาโอ้โห4นิ้วกันเลยทีเดียวอ่ะมาลองใช้กันดูครับสำหรับ4นิ้ว
Pixel Launcher วันศุกร์ที่ 26 มีนาคมไม่อยู่ในรายการหน้าจอหลัก1จาก3
โอเคครับ คำสั่งที่ 1เนี่ย ผมสาธิตให้ฟังตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า เมื่อเปิดโปรแกรมบันทึกหน้าจอเนี่ยเขาไม่ยอมอ่านออกมาให้เราผมฟังเดี๋ยวผมจะใช้4นิ้วแตะ1ครั้งบนหน้าจอนะครับแตะแล้วยกขึ้นเลยนะครับ4นิ้วแตะปุ๊บ
ฝึกท่าทางสัมผัสลองฝึกใช้ท่าทางสัมผัสของ TalkBack ในหน้าจอนี้เพื่อฟังว่าท่าทางสัมผัสดังกล่าวใช้ทำอะไรลองใช้2นิ้วแตะหน้าจอฝึกต่อไปโดยใช้2นิ้ว3นิ้วหรือ4นิ้วแตะ1ครั้ง2ครั้งหรือ3ครั้งคุณใช้2นิ้ว3นิ้วหรือ4นิ้วแตะ2ครั้งแล้วค้างไว้ได้ด้วย
ก็อย่างที่บอกไปครับตรงตำแหน่งเนี้ยคุณเปิดเข้ามาปุ๊บคุณใช้2นิ้วแตะยกปุ๊บเขาก็จะบอกว่าใช้2นิ้วแตะ1ครั้งหยุดแล้วให้พูดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผม <coughs> ขออภัยครับ <laughs> ใช้3นิ้วเคาะ2ครั้งคัดลอกอย่างเงี้ยครับผมคุณก็ลองเดี๋ยวผมลอง3นิ้วเคาะ2ครั้งปึกเนี่ย คือ เมื่อผมใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอตัวนี้เขาเลยไม่ยอมพูดออกมาให้นะครับแต่เพื่อนๆลองทำเล่นกันดูได้นะครับทำจริงก็ได้อย่างเช่น1นิ้วขึ้นแล้วขวาปุ๊บ เนี่ยเขาก็จะบอกว่า1นิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวขวาเปิดเมนู Talkback ผมพูดให้แทนเพราะว่าเขาไม่ยอมพูดออกมาให้โอเคเมื่อตรงนี้เหมือนเป็นการฝึกว่าคุณทำถูกท่าทางไหมอย่างเช่นอยากจะโฮม1นิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยถ้าเขาบอก1นิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวซ้ายตรงที่คุณวาดจริงๆเนี่ยแสดงว่าคุณทำถูกต้องแต่ถ้าคุณ1นิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวซ้ายจริงๆแต่เขาบอกว่าคุณปัดขึ้นเฉยๆอย่างเงี้ยก็ผิดนะครับผมดังนั้นในโหมดนี้ก็เอาไว้ฝึกนะครับโอเคถ้าฝึกเสร็จแล้วก็1นิ้วปัดขวา
เสร็จสิ้นปุ่มเสร็จสิ้น
จะมีปุ่มเสร็จสิ้นก็1นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
Pixel Launcher วันศุกร์ที่
ก็จะปิดโหมดนี้ออกมานะครับผม
26 มีนาคมหน้าจอหลัก1จาก3
ผมสาธิตให้ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยต่อไปครับคำสั่งที่2 4นิ้วแตะ2ครั้งตึ๊กตึ๊ก
บทแนะนำและความช่วยเหลือกลับปุ่ม
บทแนะนำและความช่วยเหลือนะครับผมต้องบอกกับเพื่อนๆว่าการใช้4นิ้วเนี่ยผมฝึกอยู่พักหนึ่งเหมือนกันใครที่ใช้3นิ้ว4นิ้วแล้วมันไม่เป็นไปตามอย่างนั้นอ่ะอาจจะต้องฝึกให้นิ้วมันลงไปเท่าๆกันนิดหนึ่งนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นคู่มือแล้วกันคู่มือการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยคุณปัดขวามา
บทแนะนำและความช่วยเหลือ
บทแนะนำว่าความช่วยเหลือ
บทแนะนำอยู่ในรายการบทแนะนำ
บทแนะนำเราก็เคาะเข้าไปที่บทแนะนำอีกที
บทแนะนำ TalkBack นำทางขึ้นปุ่มไม่หยุดบทแนะนำ
บทแนะนำ
TalkBack
ปัดขวามาครับ1นิ้วปัดขวามา
ปัดไปทางขวาเพื่อเลือกหัวข้อ
ปัดไปทางขวาเพื่อเลือกหัวข้อ
วิธีพื้นฐานในการไปยังส่วนต่างๆย้ายไปมาระหว่างรายการเลื่อนใช้เมนูและอื่นๆวิธีพื้นฐานในการไปยังส่วนต่างๆการแก้ไขข้อความพิมพ์เลือกแก้ไขและคัดลอกการแก้ไขข้อความพิมพ์เลือกแก้ไขและคัดลอก
เนี่ ยวิธีพื้นฐาน การแก้ไขข้อความคือ เราอยากรู้ เราอยากรู้หัวข้อไหนลองปัดแล้วสนใจหัวข้อนั้นก็เข้าไปที่หัวข้อนั้นครับ
วิธีการอ่านทีละคำหรือทีละอักขระและข้ามไปมาระหว่างลิงก์ตัวควบคุมหรือส่วนหัววิธีการอ่านทีละคำหรือทีละอักขระและข้ามไปมาระหว่างลิงก์ตัวควบคุมหรือส่วนหัว
นี่ สมมุติเราจะเอาตัวนี้วิธีการอ่านเราก็1นิ้วแตะ2ครั้งคุณดูนะครับว่าคุณอยากเรียนตัวไหนก็1นิ้วแตะ2ครั้งวิธีการอ่าน
อ่านทีละอักขระคำหรือย่อหน้านำทางขึ้นปุ่ม
เนี่ยครับบอกอ่านที่เดี๋ยวนะครับ
อ่านทีละอักขระคำหรือย่อหน้า
อ่านที่อักขระคำหรือย่อหน้าปัดขวามาครับ
หน้า1จาก4บางครั้งคุณอาจต้องการฟังการอ่านออกเสียงข้อความทีละอักขระโดยให้ใช้3นิ้วปัดไปทางขวาจนกว่าจะได้ยินว่าอักขระขั้นตอนถัดไปให้ปัดขึ้นเพื่อย้ายโฟกัสของการนำทางไปข้างหลังทีละอักขระปัดลงเพื่อย้ายโฟกัสของการนำทางไปข้างหน้าทีละหน้าบางครั้งคุณอาจต้องการฟังการอ่านออกเสียงข้อความทีละอักขระโดยให้ใช้3นิ้วปัดไปทางขวาจนกว่าจะได้ยินว่าอักขระขั้นตอนถัดไปให้ปัดขึ้นเพื่อย้ายโฟกัสของการนำทางไปข้างหลังทีละอักขระปัดลงเพื่อย้ายโฟกัสของการนำทางไปข้างหน้าทีละอักขระลองเลยคุณจะเลือกให้อ่านทีละคำหรือทีละย่อหน้าได้ด้วยเมื่อใช้3นิ้วปัดไปทางขวา
คือตรงเนี้ยเขาบอกให้เราใช้3นิ้ว3นิ้วปัด
ตัวควบคุม
เนี่ยตัวควบคุม
ลิง
ลิงก์
ค่าเริ่มต้น
ค่าเริ่มต้นความเร็วก็
ความเร็วในการพูดเครื่องหมายวักตอนซ่อนหน้าจอการลดเสียงอักขระคำอักขระ
แต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าฉันยังใช้3นิ้วไม่ได้ก็ใช้1นิ้วขึ้นแล้วลง
การลดเสียง
หรือลงแล้วขึ้น
อักขระ
พอเจออักขระแล้ว1นิ้วปัดขึ้นจะเป็นอักขระก่อนหน้า
บางครั้งคุณอาจต้องการฟังการ
1 นิ้วปัดลง
บ
อักขระถัดไป
สระอา
เนี่ย 1นิ้วปัดขึ้น
งอ งอ
อักขระก่อนหน้าอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะมาเรียนรู้และทำตามบทเรียนนี้ซึ่งอาจจะใช้ได้
สระอา
100% หรือบางคนเนี่ยอาจต้องบอกว่าเครื่องฉันยังใช้ได้ไม่ถึง3นิ้ว4นิ้วเลยอ่ะก็ปัดขวาต่อ
ถัดไปปุ่มถัดไป
ก็ไปบทเรียนถัดไปแล้วก็เคาะไปครับ
ข้ามไปมาระหว่างตัวควบคุมนำทางขึ้นปุ่ม
ผมขออนุญาต home มาละคราวนี้ข้ามไปมาระหว่างตัวควบคุมและ home ออกมา
ตัวควบคุมคือรายการ
ตัวควบคุมคือ อะไร
Pixel Launcher วันศุกร์ที่ 26 มีนาคมหน้าจอหลัก1จาก3
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตก่อน เป็นอะไรเนาะ4นิ้วแตะ2ครั้งแต่ครั้งที่2ค้างไว้ลองดูนะตึ๊กตึ๊ก
ข้ามท่าทางสัมผัสของ TalkBack เพื่อใช้ท่าทางสัมผัสของระบบพอได้ยินเสียงกริ่งแจ้งเตือนคุณจะใช้ท่าทางสัมผัสของระบบที่ TalkBack ไม่รองรับได้
คือต้องบอกว่าการใช้ท่าทางของระบบเนี่ยหรือบางทีตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเครื่องโทรศัพท์มือถือบางเครื่องเนี่ยวาดรูปตัว C เปิด Calculator ใช่ไหมวาดรูปตัว E เปิด เขาเรียกว่าเบราว์เซอร์อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือถ้าตั้งแต่ Android เดี๋ยวผมขอยกเลิกไปก่อนนะ
เลือกไว้ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิกไปก่อนยกเลิกไปก่อน
Pixel Launcher วันศุกร์ที่ 26 มีนาคมหน้าจอหลัก 1จาก3
ถ้าเป็น Android ตั้งแต่เวอร์ชั่น 10 ขึ้นมาเนี่ยครับผม การไปยัง navigation การไปยัง หน้าหลัก การไปยังปุ่มกลับ การไปยัง แอปทั้งหมดเนี่ย ขออภัยครับภาพรวมเนี่ย คือเขาบอกว่าให้ใช้ 1 นิ้วเนี่ยลูดจากข้างล่างหน้าจอขึ้นมา นิดนึง พอสั่นปุ๊บ แล้วก็ยกสั่นสั่นปุ๊บยกมือขึ้นจะเป็นการกลับหน้า home แต่ถ้าลูดขึ้นไปมันสั่นแล้วเราค้างไว้แป๊บหนึ่งจะเข้าสู่แอปทั้งหมด ขออภัยครับ แอปล่าสุดหรือภาพรวม แต่ถ้าคุณอยากจะกลับให้ลูดจากขอบซ้ายหรือขอบขวาเข้ามาหน่อยหนึ่งพอสั่นยกขึ้นปุ๊บ ก็จะเป็นการใช้คำสั่งกลับหรือย้อนกลับ คือ Android 10 11 เนี่ย คุณสามารถที่จะเอาปุ่มหน้าแรกปุ่มภาพรวมปุ่มล่าสุดที่อยู่ Navigation ปุ่มการนำทางข้างล่างออกไปได้ทำให้ มีการใช้ gesture ของระบบแบบใหม่ แต่เมื่อเราใช้งาน TalkBack ครับ เราจะต้องใช้ 2 นิ้วลากจากข้างล่างขึ้นมาแทนเป็น 2 นิ้วละปุ๊บ อย่างเงี้ย
แอบล่าสุด ชุดเครื่องมือช่วยเหลือพิเศษใน Android การตั้งค่า TalkBack 1จาก 2หน้าจอหลัก1จาก 3 วันศุกร์ที่ 26 มีนาคมไม่อยู่ในรายการ
นี่ผม 2 นิ้วลูดขึ้นไปแล้วค้างไว้นิดนึง ก็จะเปิดแอปล่าสุด ถ้าอยากจะ back ก็ 2 นิ้วลูดขึ้นมาจากข้างหน้าจอซ้ายหรือขวาก็เป็นการ back นะครับ อันนี้คือของระบบ แต่ว่าเป็นการใช้แบบ TalkBack ก็คือ 2 นิ้ว แต่ถ้าคุณอยากใช้ 1 นิ้วเนี่ยทำไม่ได้ครับทำไม่ได้เพราะว่าเราเปิดใช้งาน TalkBack อยู่ ถ้าคุณอยากจะ กลับไปใช้ท่าทางสัมผัสแบบของระบบเลย ก็ใช้ 4 นิ้วแตะ 2 ครั้งครั้งที่ 2 ค้างไว้ปึ๊บปึ๊บ
ข้ามท่าทางสัมผัสของ TalkBack เพื่อใช้ท่าทางสัมผัสของระบบ พอได้ยินเสียงกริ่งแจ้งเตือน คุณจะใช้ท่าทางสัมผัสของระบบที่ TalkBack ไม่รองรับได้
เนี่ยครับเขาก็บอกว่า ตรงนี้เขาจะเป็นคำแนะนำนะครับว่าจะไปใช้ท่าทางสัมผัสของคุยไงครับ ของอะไรที่ไม่ได้เปิด TalkBack อะครับผมที่เป็นท่าทางพิเศษขึ้นมาของเขา ปัดขวามา
เลือกไว้ แสดงข้อความนี้ทุกครั้ง ช่องทำเครื่องหมาย แสดงข้อความนี้ทุกครั้ง
ถ้าตรงนี้ติ๊กถูกอยู่ ซึ่งเขาติ๊กถูกอยู่นะครับ ก็เลือกอยู่ ข้อความตรงนี้จะขึ้นมาทุกครั้งเลย แต่ถ้าคุณไม่อยากให้ขึ้น คุณก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
ยังไม่เลือก
ผมอย่างเงี้ยครับ มันติ้งอย่างเงี้ย
ยกเลิก ปุ่ม ยก ตกลงปุ่มตกลง
ตกลงแล้วผมก็จะตกลงไป แล้วอยาก ที่จะ home ปุ๊บอย่างเงี้ย
Pixel Launcher แอบล่าสุด ชุดเครื่องมือช่วยเหลือพิเศษใน
ผม
Android การตั้งค่า
ขออภัยครับผมแตะนานเกินนะ
Talk K
ปึ๊บ
C
ปึ๊บ
A
อย่างเงี้ยผม1นิ้วรูดขึ้น
Alpha
ไม่ไปแล้วเพื่อนๆ
ตัวพิมพ์ใหญ่ E Bravo
เพราะว่าการข้ามท่าทางสัมผัส ข้ามได้ครั้งเดียว ท่าทางเดียว ถ้าคุณอยากจะทำอีกก็4นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ครั้งไว้ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็รูดขึ้นอ้าวเดี๋ยวนะครับ เอาใหม่นะ
หน้าจอหลัก1จาก3วันศุกร์ที่
ได้แล้วนี่ครับ
26 มีนาคมไม่อยู่ในรายการ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปหน้า 2หน้า3เลย
Super มีโฮมหน้าจอหลัก3 จาก 3
แล้ว 4 นิ้วแตะ 2ครั้งครั้งที่2ครั้งไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้ว1นิ้วรูดขึ้นมาปั๊บ
แอบล่าสุด ชุดเครื่องมือช่วยเหลือพิเศษใน Android การตั้งค่า TalkBack 1จาก 2 อยู่ในรายการ 2 รายการ
อ้าวเดี๋ยวนะครับ ไปแช่นานไปอย่างนี้แช่นานไปครับ home ออกมาใหม่ home ออกมาใหม่
หน้าจอหลัก3จาก3 มีโฮมไม่อยู่ในรายการ
อยู่หน้าที่ 3เอาใหม่ครับ4 นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ครั้งไว้ปึ๊บปึ๊บ ปุ๊บแล้วนิ้วรูดขึ้นปึ๊บยกขึ้น
แอบล่าสุด ชุดเครื่องมือช่วยเหลือพิเศษใน
อ้าวเดี๋ยวนะครับ
Android การตั้งค่า TalkBack
เดี๋ยวผมยังทำไม่สำเร็จครับผม home ไม่สำเร็จเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หน้าจอหลัก 3 จาก 3มีโฮมไม่อยู่ในรายการ
ตึ๊ดตึ๊ด ปึ๊บ ฟึบ
แอปล่าสุดชุดเครื่องมือช่วยเหลือ
โอ้โหยังไม่สำเร็จครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม2นิ้วรูดขึ้นแล้วกันผมเองก็ใช้
K L Lima หน้าจอหลัก3จาก3 มีห้อง
ท่าทางแบบทั่วไปไม่ค่อยคล่อง
แอปล่าสุดชุดเครื่องมือ
เนี่ยครับเขาจะเข้าแต่แอบล่าสุดด้วย
หน้าจอหลัก 3 จาก 3 มีไลน์
ปึ๊บ กลับมาหน้าแรกแล้วโอเคก็ใช้4นิ้วแต่2ครั้งครั้งที่2ครั้งไว้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยครับแล้วปึ๊บรูดจากข้าง
หน้าจอหลัก1จาก3
รูดมาจากข้างหน้าจอก็เป็นปุ่มกลับเหมือนกันอันนี้ยากนิดนึงผมก็ว่าสำหรับตัวผมเอง พอเราใช้ TalkBack มาจนชินจะไปใช้ท่าทางสัมผัสแบบในส่วนของ เขาเรียกว่านิ้วเดียวที่เลื่อนขึ้นมาคล้ายๆใน iOS นะครับพอเลื่อนขึ้นมาแล้วสั่นนิดนึงบน Pixel ของผมก็สั่นไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆใช้งาน Samsung เพื่อนๆใช้งานยี่ห้ออื่นๆนะครับมีการสั่นแบบ haptic แบบนี้ไหม ก็ลองดูกันนะครับแต่ว่าตัว Pixel ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมี haptic มีสั่นดึกๆดึกๆด้วยก็ลองนำไปปรับใช้งานกันดูนะครับสำหรับใครอยากที่จะเพิ่ม4นิ้วอื่นๆก็ลองเพิ่มกันดูผมต้องบอกว่า4นิ้วเนี่ยเป็นถืออะไรเป็นอะไรที่ใหม่แบบฝุดๆเลยสุดๆเลย เพราะ3นิ้ว4นิ้วเนี่ยอะไรที่ไม่เคยใช้มาบน Android เลยผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ใช้งาน Voice Assistant ทำให้ไม่เคยใช้3นิ้วบน Android พอมาเจออัปเกรดทีกลายเป็นใช้ได้ถึง4นิ้วก็เลยรู้สึกตื่นเต้นและทำผิดทำถูกนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับก็ฝากสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผมในส่วนของการใช้งาน Google TalkBack 9.1 ก็วันนี้4นิ้วก็จบลงแล้วแต่ว่า ค่าที่ยังไม่ได้กำหนดเนี่ย เราสามารถไปกำหนดได้เองเนี่ยครับผมเดี๋ยวมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะมันยังมีอันอื่นๆอีกนะที่น่าสนใจในการใส่มาเดี๋ยวไปเรียนรู้ต่อๆไปกับ Google TalkBack 9.1 กับนายหมอคอมสิริโชคหรือสิริโชควรนันท์จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว